โอ้โหเช้านี้กาแฟร้อนๆนะ กับบรรยากาศธรรมชาตินะ ผลงานที่ เราสร้างสรรค์มาเองนะ ก็เป็นลิ้นมังกรนะใบสีทองเนี่ย ใบขอบทอง แล้วก็ สรรปันแต่งมากับ ตอไม้เก่าๆธรรมชาติสวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเช้าวันนี้ กับมุมกาแฟที่ วันนี้ดูแปลกตาไปนิดหนึ่งดูด้านหลังก็มี เป็นศาลาเก่าๆ ก็เป็น ศาลาประจำแฟลตนะฮะมันหมดสภาพแล้ว มัน หลังคามันทะลุหมดแล้วฮะนะ นั่นเลยก็ใช้จัดสวนไปเลยนะ ก็ใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่นะพวกของเก่าๆที่เหลือใช้เอามาปลูกต้นไม้แขวนไป ให้มันดู สภาพที่แบบ เป็นฉากหลังนะ ที่เรา เดินดูเดินเที่ยวเดินชมแล้วมันสบายใจ นี่ก็ไม้ของน้าเล็กที่ เป็นตอเก่าๆนะ เก็บไว้ร่วม20 ปีแล้วนะ ใช้ปลูกต้นไม้มั่งใช้ปลูกเกาะกล้วยไม้มั่งนะก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ไอเดียเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ทำให้เรา พัฒนาสมอง ของเราก็จะ พัฒนาอยู่เรื่อยๆมีไอเดียมี ความคิดสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆนะ ไม่มีวันหยุด เราจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จที่ทำครั้งแรกหรือว่าความสำเร็จที่เราเคยมี เพราะฉะนั้น ความสำเร็จที่เคยมีก็เป็นเรื่องของเมื่อวาน เรื่องของอนาคตคือ นะ ความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะสรรสร้างขึ้นมาใหม่ พัฒนาไปเรื่อยๆให้ทันโลกทันเหตุการณ์นะ พอโลกเขาเปลี่ยนไปถึงไหนเราต้อง ตามให้ทันนะ เช้าวันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสำหรับ ผู้ติดตามนะ มุมกาแฟดีๆมีสาระกับน้าเล็กฮะ เชื่อว่าหลายคนก็คงที่ จะเคยผ่านกับความสำเร็จหลายๆอย่างมาแล้วนะ บางคนยังติดยึดอยู่ยังติดยึดกับความสำเร็จที่เรามีอยู่ นะว่าทำแบบนั้นทำแบบนี้มันจะต้องถึงจะได้ ความสำเร็จ คือทุกวันนี้ ความสำเร็จ มันไม่ใช่ว่ามันจะทำแบบเหมือนที่เราเคยทำในอดีตแล้วจะสำเร็จ มันโลกมันเปลี่ยนไปนะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น ก็มีเรื่องราวที่แบบ หลากหลายที่มัน เราจะต้องเรียนรู้นะ เราจะหยุด แค่ ติดยึดกับความสำเร็จตัวเองมันไม่ได้แล้วฮะทุกวันเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เด็กยุคใหม่เขาก็จะมีวิธีการที่จะ แสวงหาความสำเร็จของเขาหรือว่างานของเขาเนี่ย ต่างไปจาก คนรุ่นเก่า คนรุ่นเก่าก็ต้อง พัฒนาตัวเองเหมือนกันถ้าอยากจะอยู่ในโลกปัจจุบันหรือว่าโลกอนาคตอยากให้ทันเขา อยากจะคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะ มันก็ต้องมีการ พัฒนาตัวเองนะ เนี่ย ก็เหมือนฝาพัดลมเนี่ย ฝาพัดลมจะต้องอยู่ในพัดลมเท่านั้นมันเป็นไปไม่ได้นะเมื่อมันหมดยุคหมดสมัยใช้ไม่ได้มันก็เอามาเป็น ที่แขวนปลูกต้นไม้ไปได้เห็นไหม เพราะฉะนั้น มันก็ ต้องเปลี่ยนแนวคิดกันไปเรื่อยๆนะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรา ทุกคนอย่าทำแบบน้ำเต็มแก้ว น้ำจะต้องพร่องแก้ว แก้วไม่รั่วแต่ว่า เราก็ต้องเทออกบ้าง การเทออกก็คือ การแบ่งปันไงฮะ แบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ให้คนอื่น นะ ประสบการณ์ที่เราเคยมีก็แบ่งปันไป ความรู้ของเรา คนอื่นเขารับไปเขาอาจจะรับไปใช้เลยหรือว่ารับไป ปรับปรุงรับไป เปลี่ยนแปลงนะเพื่อที่จะใช้ ปรับใช้ในยุคปัจจุบัน เห็นไหม เพราะฉะนั้น ความสำเร็จที่เราเคยได้เคยมีในอดีต วางมันไว้นะ ความล้มเหลวที่เราเคยเจอในอดีต ปล่อยมันลงไป เก็บเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นบทเรียนมาเป็น ข้อคิดนะ เราจะได้ มีบทเรียนเพิ่มเติมเพิ่มขึ้น ความสำเร็จในอนาคตมันก็จะ เข้ามาอีก อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปติดยึด เรื่องเดิมๆความสำเร็จเก่าๆ ต้องพัฒนาตัวเองให้ทันโลก ปัจจุบันให้ได้ ครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็ฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ